ผมว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนใจผมว่าเขาซุ่มรอเวลา ไม่เหมือน
รอ timing
คุณคิดอย่างนี้ก่อนครับว่าคุณนี้ราคาน้ำมัน
ครับ
peak นะประมาณ130เหรียญเนี่ยกลางปีที่แล้ว เลยนะ ผ่านไปแล้ว9เดือน ลงตลอด นะฮะลงจาก130เหรียญมา bottom อยู่ราวๆสัก70เหรียญถูกไหมครับ แล้วก็แกว่งตัวถ้าคุณถ้าไปดูชาร์ตอ่ะหลายท่านก็จะเห็นว่ามัน triple bottom ที่ประมาณ70กว่าเหรียญอันนี้พูดแบบเพราะแน่นอนนะเราต้องยอมรับนะครับว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันมีการเก็งกำไร speculate เยอะมาก
อืม
นะทั้ง future ทั้ง NYMEX นี่คือ future น้ำมันถูกไหมครับดังนั้นมันก็จะต้องควบคู่กันไป คราวนี้บนพื้นฐานเนี่ย ทำไม OPEC Plus ตัดสินใจเช่นนี้ แล้วเซอร์ไพรส์หรือไม่คำตอบที่ผมอยากบอกคือจริงๆผมไม่ได้เซอร์ไพรส์เท่าไหร่ เพราะว่าถ้าผมเป็น OPEC Plus ผมเคยพูดหลายครั้งว่านี่คือเกมการเมือง ไม่ใช่การผลิตการขายธรรมดา ไม่ใช่เศรษฐศาสตร์ธรรมดาผมใช้คำนี้ดีกว่า มันเป็นทั้งเศรษฐศาสตร์เป็นทั้งรัฐศาสตร์เป็นทั้งสารพัดศาสตร์อะผมว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับเพราะวันนี้โลกของเราเนี่ย มันแบ่งเป็นสองค่ายชัดเจนเนาะ ค่ายอเมริกาบวกพันธมิตรและค่ายรัสเซียจีนบวกพันธมิตรอันนี้ผมพูดถูกไหม เราคุยกันมาเยอะแล้วก็เรื่องการเมืองนะครับเรื่องการค้าเรื่องสงครามแต่วันนี้เราจะมาคุย พลังงาน ผมถามอย่างนี้นะกันครับว่า OPEC Plus เนี่ยเป็นด้านไหนฮะ ด้านที่ไม่ใช่พันธมิตรอเมริกาถูกต้องไหมครับ
ใช่ ครับ
อันนี้ชัดเจนเพราะว่า OPEC เนี่ย เราไล่ไปเลยครับ Middle East ทุกประเทศตอนนี้เป็นเพื่อนจีนหมดเลย
อืม
ดูจากอะไรครับดูจากสิ่งที่ล่าสุดเลยเนี่ย ที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับบินไป พบผู้นำต่างๆในภูมิภาค ตะวันออกกลาง บอกว่าจะเปลี่ยนการซื้อค้าขายเป็นหยวน
อืม
วันนี้สุดยอดจะสำคัญเลยเพราะว่าอะไรครับ ปิโตรดอลลาร์ที่เกิดมาก็มาจากเรื่องนี้เลย เพราะซาอุเมื่อ 1973 มั้งฮะ 73 74 เนี่ยหลังจากปี 1971 ที่อเมริกายกเลิกเบรตตันวูด เห็นไหมครับก็คือไม่เอาดอลลาร์ไปผูกกับทองคำละ เพราะอะไรครับเพราะเจ๊งฮะ คือทุกคนนะมาแลกดอลลาร์เอาดอลลาร์มาแลกเป็นทองหมดจริงๆแล้วหมดทองหมดนะฮะทองหมดตู้อเมริกาตอนนั้น ประธานาธิบดีทิกสันก็เลยบอกงั้นยกเลิกเลย แต่ยกเลิกไม่พอก็เลยไปคุยกับ ซาอุว่าเดี๋ยวเรามา ซื้อขายน้ำมันทั้งโลกเนี่ย เป็นดอลลาร์กันเถอะ แล้วเราจะคุ้มครองด้วยกำลังทหารของอเมริกาให้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์แต่วันนี้เนี่ยโลกมันกลับข้างหมดแล้ว เพราะว่าปิโตรดอลลาร์ กำลังพังทลายลง นะแล้วก็ฝั่ง Middle East เกือบทุกประเทศเลยยกเว้นโอมานนะครับ ที่อยู่โอมานไม่ได้อยู่ใน OPEC แต่
อืม
มาชื่อโอมานแต่ไม่อยู่ใน OPEC นะแต่คนอื่นเนี่ยชื่อประหลาดประหลาด UAE อะไรแต่อยู่ OPEC หมดเลยนะในกัลฟ์เนี่ยในอ่าวเนี่ยทั้งหมดเนี่ย จับกลุ่มกันแล้วก็ เหมือนจะยืนอยู่ตรงข้ามอเมริกาแล้ว ไม่งั้นคงจะไม่กล้านะครับตัดสินใจที่จะใช้หยวน ซื้อน้ำมันกับซื้อขายน้ำมันกับจีน แล้วคุณอีกรู้ไหมว่าทำไมอันนี้ผมต้องเล่าตรงนี้นิดนึงเพราะว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่หลังจากเหตุการณ์นี้ถูกไหมครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณอีกเพราะว่า หลายคนอาจจะบอกอ้าวถ้าเกิดซื้อแล้วเอาหยวนไปเนี่ยปกติสมัยก่อนเนี่ยดอลลาร์เนี่ย วงจรดอลลาร์มันคืออะไรรู้ไหมฮะ หนึ่งในทางนั้นก็คือปิโตรดอลลาร์ซึ่ง พวกซาอุ UAE เนี่ยเวลาเขาได้เงินจากการขายน้ำมันเป็นดอลลาร์เขาเอาไปทำอะไรรู้ไหมฮะ เขาขนไปซื้อพันธบัตรรัฐบาล อเมริกา
อืม
เพื่อเก็บไว้เป็น reserve แปลว่าการขายน้ำมันด้วยดอลลาร์เนี่ยมันจึงสร้างอะไรครับสร้าง demand ของพันธบัตรรัฐบาล อเมริกา อันนี้พอเข้าใจใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็เอามาเป็น reserve แต่วันนี้พอเปลี่ยนปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับหนึ่ง ทุกคนเมื่อก่อนต้องเก็บดอลลาร์เพื่อจะไปซื้อน้ำมันถูกไหม วันนี้ถ้าคุณบอกคุณไม่ต้องเก็บดอลลาร์แล้วอะอย่างจีบอกผมไม่เก็บดอลลาร์ละผมขายดอลลาร์ทิ้งแล้วผมจะใช้หยวนของผมเนี่ยซื้อน้ำมันแทนเกิดอะไรขึ้นฮะ demand ดอลลาร์มันจะหายฮวบไปเลย ไม่ถึงกับหายแบบซึนก่อนเกิดสึนามินะมันจะแบบเหมือนอะไรนะฮะ ชายหาดจะหายไปเลยคุณที่เคยเห็นนะ น้ำหายอ่ะแบบนั้นอ่ะ แล้ว เขาก็จะเอาหยวนมาหมุนแทนตอนนี้อาจจะยังไม่เยอะแต่น่าคิดว่าในอนาคตผมว่ามันอาจจะขึ้นมา 15-20% ของโลกเลยนะ ตอนนี้ดอลลาร์เนี่ยใช้จะมาสัก 5-60% นะน่าจะได้ 60-70% ของโลก ถือว่าเยอะอยู่ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเฟดเนี่ยเวลาขยับสั่งขี้มูกทีหนึ่งเนี่ยทุกคนต้องฟังเลยโอ้โหเอามาถอดเป็นคำเลยคุณนิก ว่าท่านพูดอะไรนะเจอโลพาเวลเนี่ย เพราะดอลลาร์แต่วันต่อไปอ่ะผมว่ามันเปลี่ยนเลย แล้ววันนี้เนี่ยชัดเจนคือการที่ดอลลาร์ปิโตรดอลลาร์เนี่ย ทางกลุ่ม OPEC ไม่สนใจแล้วเนี่ย ก็คือจะเป็นตัวหนึ่งตัวจุดสำคัญที่จะพังทลายอาจจะเกิดเหตุการณ์เหมือนกับ กำแพงเบอร์ลินพังเลยนะนี่กำแพงปิโตรดอลลาร์พัง
อืม
ผมว่าเป็นไปได้เลยนะในไม่กี่ปีข้างหน้า ไม่นานนี้แหละและอย่างหนึ่งผมต้องให้ข้อมูลเพิ่มท่านเพิ่มเติมว่าหลายท่านอาจจะงงว่าแล้วถ้าเกิด Middle East ตะวันออกกลางเขาซื้อเป็นหยวนไปแล้วเขาซื้อขายเป็นหยวนแล้วเขาจะเอาหยวนไปทำอะไร อ้าวไหนบอกดอลลาร์เนี่ยเอาไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลใช่ไหมเขาจะไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลของจีนเหรอ คำตอบคือไม่ใช่ครับ แต่มันมีทางออก คือจีนเขาฉลาดมากเลยคือเขาไปบอกกลุ่มตะวันออกกลางอันนี้คุณมาซื้ออย่างนี้ปุ๊บแต่นะครับเรามีทางออกให้คุณ ดอลลาร์เนี่ยคุณมีทางออกไปทางพันธบัตรใช่ไหม ทางออกของจีนคือทองครับไม่ทองหลังๆขึ้น
แล้วเขาเก็บทองรัวเลยนะฮะ
เพราะอะไรรู้ไหมฮะไม่ใช่แค่เก็บทองแทนดอลลาร์อย่างเดียว
อืม
เขาเอาหยวนเนี่ยสามารถเอาไปแลกเป็นทองผ่านตลาดเซี่ยงไฮ้ตลาดเซี่ยงไฮ้เนี่ยมีตลาดหุ้นและก็มีตลาดทองด้วย แล้วล่าสุดเนี่ยมี future น้ำมันด้วยนะเขาเรียก INA ผมจำไม่ได้ย่อมาจากอะไร International Energy อะไรสักอย่างหนึ่งอะ เป็น future น้ำมันของจีน เหมือน NYMEX อะครับ คุณอีกรู้มันมีมาแล้วนะมันเกิดขึ้นมาแล้วนะปีหนึ่ง แต่มันยังไม่คึกคัก แต่ผมถามคุณว่าถ้าเราเปลี่ยนจากการซื้อน้ำมันดอลลาร์มาเป็นหยวนปุ๊บคุณว่ามันจะเริ่มคึกคักไหม อันนี้น่าคิดนะวันนี้มันเป็นการศึกสงคราม3เรื่อง4เรื่องผสมกันเลยบางทีมันก็แยกไม่ออกพลังงานเนี่ยชัดเจนเศรษฐกิจเนี่ยชัดเจนเทคโนโลยีเนี่ยชัดเจนเนาะที่จีนเพิ่งประกาศนะบอกสู้ตายนะแล้วไมคอนที่เมื่อวานลงแบบอ้วกแตกเลยเนี่ยก็เพราะว่าจีนนี่แหละประกาศบอกว่า จะอะไรเนี่ย พิจารณาการนำเข้าเนี่ยเอามั่งแล้วที่ท่านถามนี่แหละดอลลาร์ de-dollarization โอ้โหตอนนี้คนที่ทำการถล่มดอลลาร์เนี่ยก็คือฝั่งนี้ถูกไหมครับส่วนใหญ่ คนที่เทขายแต่เผอิญมันมีญี่ปุ่นด้วย <laughs> ผสมเข้าด้วย นะเพราะญี่ปุ่นก็บอกว่าไม่ไหวไอเงินเย็นของไอเป็นเงินร้อนไปแล้วตอนช่วงก่อนวิ่งบ้าบอเลยไอเลยต้องเทขายดอลลาร์ออกมาเหมือนกันนะแต่ ถามผมนะว่าอเมริกาตอนนี้คือเขาผลิตน้ำมันได้เยอะนะครับแล้วก็ขายได้เยอะแล้วโดยเฉพาะส่งไปยุโรปเพราะว่าอะไรครับเพราะยุโรปต้องซื้อแทนรัสเซียยังไงฮะที่ผมพูดไง แล้วทั้งแก๊สทั้งน้ำมันเพราะฉะนั้น ตายมันว่าตอนนี้อะไรรู้ไหมฮะยุโรปเนี่ยเดิมเนี่ยโอเคใช่อาจจะขึ้นกับรัสเซียแต่ตอนนี้ไปขึ้นกับอเมริกาแทน โดยมีอะไรครับมหาสมุทรขวาง <laughs> ผมว่าน่ากลัวกว่ามันไม่รู้นะ <laughs> ในความคิดผมนะแล้วถามว่าเกมนี้ทำเป็นการ de-dollarize ไหมแน่นอนฮะเพราะว่าถ้าคุณ กำ อำนาจไว้ในศึกพลังงานใช้คำว่าอย่างนี้แล้วกัน นะคุณมีผู้ใช้ใหญ่อยู่ในมือของคุณใช่ไหมจีนแต่ว่าอินเดียเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอยู่ข้างไหนนะ แต่คุณมีผู้ผลิตอยู่กับคุณเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งของโลกที่เหลือเนี่ยจะบอกว่าเป็นของอเมริกาหมดก็ไม่ใช่หรอกนะครับเพราะว่าบางประเทศเขาก็กลางๆเขาก็ไม่ได้อยู่ข้างใครดังนั้นโดยสรุปนะผมว่าใช่ครับมันเป็นเกมที่ พยายามที่จะทำให้อเมริกาเนี่ย อ่อนแอลงแล้วกันไม่ว่าจะด้านพลังงานด้านอะไรก็ตามแล้วเป้าหมายอะไรครับลดความ ศักดิ์สิทธิ์ ลดพลังของดอลลาร์